สวัสดีครับ สมาชิก FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็จะนำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 กันยายน 2567 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ตัวล่างให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนล่าง เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 กันยายน 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 4 2 4 8 2 1 4 2 4 8 2 1 เลขท้าย 4 ตัวครับ 4 8 2 1 4 8 2 1 3 ตัวบน 8 2 1 8 2 2 ตัวบน 2 1 2 1 เลขท้ายส่วนล่าง 4 4 8 4 8 นะครับ นี่เป็นผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ มาย้อนสรุปอีกนิดหนึ่งครับ ย้อนดูในงวดวันที่ 27 นะครับ งวดนี้ก็ต้องขออภัยกับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ตั้งใจไว้ว่าจะมีโชคมีลาภครับ ผิดพลาดนะครับ งวดล่าสุดนะครับ ผิดพลาดนะครับ ไม่เข้าครับทั้ง 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนทั้งล่างและชุดไม่เดินตามสูตรนะครับ ไม่เดินตามสูตรต้องขอเอาไปกับ FC ทุกคนนะครับ ในงวดวันที่ 30 ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะเดินตามสูตรที่ผมคำนวณไว้ครับ มาติดตามกันเลยนะครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมแนะนำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุด ซึ่งออก 4821 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ ดูที่หลักพันกันครับ หลักพันผมก็นำเลข 4 หลักพันงวดล่าสุดคำนวณ หาเลขเด่นประจำหลักพันจะมีทั้งหมดในหลักพัน 4 สูตรคำนวณครับ ในแต่ละสูตรจะนำเลข 4 หลักพันงวดล่าสุดคำนวณครับ สูตรที่ 1 ครับ 7 เป็นตัวตั้งได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 4 ให้บวกตัวเองก่อนครับ4บวก4เท่ากับ 8 เมื่อเท่ากับ 8 ให้นับลดจาก 8 1 แต้มคือ 7 ตัวนี้ครับ ได้ 7 ตั้ง 7 บวกแคลเลข7เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 2 ครับได้เลข 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ได้ 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 4 ให้ไปบวกหลักพันก่อนนั่นคือ 4 ครับ4บวก4เท่ากับ8แล้วนำผลลัพธ์คือ 8 บวกหลักพันคือ 4 ครับ8บวก4เท่ากับ 12 เมื่อได้ 12 เอา 2 ตัวมาตั้ง 2 แล้วก็บวกจากเลข2เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 3 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ 4 ให้ไปบวกหลักพันคือ 4 ครับ4บวก4เท่ากับ 8 และนำผลลัพธ์คือ 8 ครับบวกกับหลักพันอีกทีหนึ่งครับ8บวก4เท่ากับ 12 เมื่อได้ 12 เอา 2 ตัวมาตั้ง 2 แล้วนับลดจาก 2 1 แต้มคือ 1 ได้กระบวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 4 ครับได้เลข 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักหน่วยก็คือ 1 ครับให้มาบวกหลักพันคือ 4 ครับ1บวก4เท่ากับ 5นำผลลัพธ์คือ 5 บวกหลักพันคือ 4 ครับ5บวก4เท่ากับ 9 เมื่อได้ 9 นะครับ นับลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 ครับแล้วก็บวกตั้ง 8 บวกจากเลข8เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันละครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณ ให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็จะมี 2 3 4 5 8 9 ครับ 2 3 4 5 8 9 ได้ 6 ตัวครับใน 6 ตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 2 ดึงเลข 3 ดึงเลข 5 ดึงเลข 8 ครับ 2 3 5 8 เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับ 2 3 5 8 ครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 4 สูตรแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ 8 มาคำนวณครับในสูตรที่ 1 ครับได้ 5 เป็นตัวตั้ง 5 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ 8 ให้บวกตัวเองครับ8บวก8เท่ากับ 16 เมื่อได้ 16 เอา 6 ตัวหลังครับมาตั้งนับลดจาก 6 1 แต้มหรือคือ 5 ครับแล้วก็บวกจากเลข5เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ 8 ให้ไปบวกหลักร้อยก่อนนั่นคือ 5 ครับ8บวก5เท่ากับ 13นำผลลัพธ์คือ 3 ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ 8 ครับ3บวก8เท่ากับ 11 เมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้ง 1 แล้วก็บวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนก็คือ 4 ให้มาบวกหลักร้อยคือ 8 ครับ4บวก8เท่ากับ 12นำผลลัพธ์คือ 2 ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ 8 ครับ2บวก8เท่ากับ 10 เมื่อได้เท่ากับ 10 เอา 0 ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง 0 แล้วก็บวกจากเลข 0 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 4 ครับได้เลข 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยนะครับหลักให้ได้จากการนำหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือ 1 ให้มาบวกหลักร้อยคือ 8 ครับ1บวก8เท่ากับ 9 เมื่อได้เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 ให้มาบวกหลักร้อยที่ 1 ครับ9บวก8เท่ากับ 17 ครับเมื่อได้ 17 เอา 7 ตัวหลังมาตั้งนับลดจาก7 1 แต้มคือ 6 แล้วก็บวกจากเลข 6 เพิ่มไป ให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณ ก็ให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรครับ จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วก็จะมี 1 2 3 6 7 8 ครับ 1 3 6 7 8 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับ ผมดึงเลข 1 ดึงเลข 3 ดึงเลข 6 ดึงเลข 8 ครับ 1 3 6 8 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัว เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ มาดูสูตรคำนวณหลัก 10 ต่อก็ต้องมา 4 สูตรครับ แต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลัก 10 งวดล่าสุดก็คือ 2 มาคำนวณครับ ในสูตรที่ 1 ครับ ได้ 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้ได้จากการนำหลัก 10 คือ 2 ให้บวกตัวครับ2บวก2เท่ากับ 4 เมื่อได้เท่ากับ 4 ให้นับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 แล้วก็บวกจากเลข 3 เพิ่มไปเลข 9 ตัวแล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับ ได้เลข 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ครับ ได้จากการนำหลัก 10ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 2 ครับ หลัก 10 สูตรที่ 2 ได้ 2 เป็นตัวตั้งครับ ได้จากการนำหลัก 10 งวดล่าสุดคือ 2 ให้ไปบวกกับหลัก 10 งวดก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งคือ 9 ครับ2บวก9เท่ากับ 11 เมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังบวกหลัก 10 คือ 2 ครับ1บวก2เท่ากับ 3 เมื่อได้เท่ากับ 3 เอา 3 มาตั้ง แล้วนับลดจาก 3 1 แต้มคือ 2 แล้วก็บวกจากเลข 2 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 3 ครับ ได้เลข 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนก็คือ 4 ให้มาบวกหลัก 10 คือ 2 ครับ4บวก2เท่ากับ 6 นำผลลัพธ์คือ 6 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ6บวก 10 6บวก2คือ 8 ครับ เท่ากับ 8 เมื่อได้ 8 ตั้ง 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 4 ครับ ได้เลข 5 เป็นตัวตั้งครับ 5 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือ 1 ให้บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ1บวก2เท่ากับ 3 นำผลลัพธ์คือ 3 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ3บวก2เท่ากับ3บวก2เท่ากับ 5 เมื่อได้กับ 5 เอา 5 มาตั้งครับ 5 ตั้ง 5 แล้วก็บวกจากเลข 5 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณก็ให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วก็จะมี 1 3 3 5 6 8 9 0 ครับ 3 5 6 8 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับ ผมดึงเลข 5 ดึงเลข 6 ดึงเลข 9 ดึงเลข 0 ครับ 5 6 9 0 4 ตัวครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ 5 6 9 0 ครับ มาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับ ทั้งหมด 4 สูตรครับ แต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือเลข 1 มาคำนวณครับ สูตรที่ 1 ครับได้ 1 เป็นตัวตั้ง 1 ได้จากการนำหลักหน่วยคือ 1 ให้บวกตัวเองครับ1บวก1เท่ากับ 2 เมื่อได้กับ 2 เอา 2 มาตั้ง แล้วนับลดจาก 2 1 แต้มคือ 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 เสีย 6 7 8 9ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 2 ครับได้เลข7เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ 1 ให้ไปบวกหลักหน่วยก่อนหน้านั้นอีกหน่วยคือเลข6ครับ1บวก6เท่ากับ 7 เมื่อได้กับ 7 นะครับนำผลลัพธ์คือ 7 ตั้งนะคือ 7 ตั้งแล้วก็บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 3 ครับ ได้เลข 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 4 คือ 4 ครับ ให้มาบวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ4บวก1เท่ากับ 5 แล้วนำผลลัพธ์คือ 5 บวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ5บวก1เท่ากับ 6 เมื่อได้กับ 6นำ6มาตั้งตั้ง 6 บวกจากเลข 6 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 4 ครับ ได้เลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันก็คือ 4 ให้มาบวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ4บวก1เท่ากับ 5 แล้วนำผลลัพธ์คือ 5 มาตั้ง นับลดจาก 5 1 แต้มคือ 4 แล้วก็บวกจากเลข 4 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้นะครับ มี 1 2 4 7 8 9 ครับ 1 2 4 7 8 9 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด็ดครับ ผมดึงเลข 1 ดึงเลข 4 ดึงเลข 8 ดึงเลข 9 ครับ 1 4 8 9 ดึง 4 ตัวครับ จาก 6 ตัวเป็นเลขเด่นประจำ หลักหน่วยครับ นี่คือสูตรคำนวณนะครับ เลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 30 กันยายนครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวล่างและชุด 2 ตัวบนครับ ดูที่ชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับ ชุด 2 ตัวล่างผมก็จะนำหลักพัน4ตัวที่คำนวณนะครับ 2 3 5 8 จับคู่กับหลักร้อย4ตัวครับ 1 3 6 8 จะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับ จะได้ 2 1 2 3 2 6 2 8 3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวให้3 1 3 3 3 6 3 8 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวให้5 1 5 3 5 6 5 8 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับ จะได้8 1 8 3 8 6 8 8 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวล่างจับคู่ได้ 16 ชุดครับ นี่คือชุดตรงตรง2ตารางหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับ ใน 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนต่อครับ ชุด 2 ตัวบนผมก็จะนำหลัก 14 ตัวครับ 5 6 9 0 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1 4 8 9 จะได้ชุด 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ 5 วาง 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 5 1 5 4 5 8 5 9 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับได้6 1 6 4 6 8 6 9 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว9 1 9 4 9 8 9 9 0 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ0 1 0 4 0 8 0 9 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบนจับคู่ได้ 16 ชุดครับ นี่คือชุดตรงตรง2ตัวบนหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันนะครับว่าใน 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับ ดูที่ชุด 2 ตัวล่างกันนะครับ ชุด 2 ตัวล่างจากสูตรคำนวณจับคู่ได้ 16 ชุดใน 16 ชุดนี้ ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ผม สรุปตัดแล้วครับจะได้ดังนี้ครับในชุดเด่น2ตัวล่างครับจาก16ชุดตัดแล้วจะเหลือชุดเด่นดังนี้ก็คือ 3 1 8 1 8 3 8 6ครับ3 1 8 1 8 3 8 6 4ชุดครับนี่คือชุดสรุปเด่น2ตัวล่างครับมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดใน16ชุดนี้ผมได้นำสูตรตัวเลขมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่สรุปที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับในชุดเด่นครับก็จะมี58 64 68 69ครับ58 64 68 69ทั้งหมด4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นในชุด2ตัวบนนะครับมาลุ้นกันครับว่าในชุด2ตัวบน4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุด FC ท่านใดมีสูตรคำนวณก็นำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับและในชุด2ตัวล่าง4ชุดเด่นครับจะมาหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นครับหรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุด FC มีสูตรคำนวณเลขท้าย2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับมาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1368ครับ1368ดึง2ตัวครับดึงเลข1ครับดึงเลข1และดึงเลข6วางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำ1เลข6 2ตัวนี้ครับมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัว4ชุด58 64 68 69จะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ1วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้158 168 158 164 168 169 4 6วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดจะได้658 664 668และ669รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบนจับคู่แล้วได้8ชุดครับนี่คือชุดตรงตรง3ตัวบนหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับว่าชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นกันต่อครับในชุด2ตารางกันนะครับชุด2ตารางจากสูตรคำนวณจับคู่ได้16ชุดเหลือสรุปเด่น4ชุด3 1 8 1 8 3และ86ชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่81ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่81ครับรองไปที่86ครับรอง86เน้น81รอง86นะครับนี่คือ2ตัวล่างครับในชุด2ตัวบนนะครับจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดเหลือสรุปเด่นไว้ที่4ชุดนะครับ58 64 68 69เด่นที่สุดเน้นไปที่64ครับเน้นไปที่64นะครับรองไปที่68ครับเน้น64รอง68นี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตัวบนจากทั้งหมด4ชุดครับเหลือเน้นรอง2ชุด64และ68ครับมาดูการสรุปชุดเน้นรอง3ตัวบนต่อครับในชุด3ตัวบนจากสูตรคำนวณนะครับจับคู่ไว้8ชุดนะครับใน8ชุดนี้ผมได้นำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นนะครับที่ผมสรุปไว้ครับในชุด3โดน8 ชุดเน้นไปที่นะครับเด่นที่สุดเน้นไปที่164นะครับเน้นไปที่164ในชุด3ตัวบนชุดตรงๆครับ164ครับ ส่วนชุดรองครับชุดรองนะครับรองไปที่นะครับ ผมจะสรุปรองไปที่668ครับเน้นไปที่668ครับสรุปรองครับ668มาลุ้นกันครับว่าเลขท้าย3ตัวบนจากทั้งหมด8ชุดชุดเน้น164ลองไปที่668จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม8ชุดนี้ครับ FC ท่านใดมีสูตรคำนวณก็ให้นำมาเทียบมาชนนะครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับ มาดูชุด4ตัวนะครับชุด4ตัวผมก็จะนำชุด2ตัวล่างเน้นรอง2ชุดครับ81และ86จับคู่ชุดเน้นรอง2ตัว2ชุด64และ68ก็จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด4ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี8164 8168 8664และ8668รวมทั้งหมด4ชุดนะครับนี่คือชุด4ตัว4ชุดมาลุ้นกันว่าในชุด4ตัวทั้ง4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้าย4ตัว3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่30กันยายน2567ให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับในชุดสรุปฟันธงครับชุด4ตัวทั้งหมดจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้4ชุดนะครับใน4ชุดนี้ผมสรุปชุดฟันธงเลขท้าย4ตัวเด่นที่สุดผมเน้นไปที่8164ครับเน้น8164นะครับชุด3ตัวบนครับ164ครับ3ตัวบน164 2ตัวบน64 2ตัวล่าง81นะครับนี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัว3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างครับมาดูชุดสรุปนะครับ2ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุด2ตัวไว้ก็จะมีดังนี้ครับในชุด2ตัวมี31 81 83 86 58 64 68และ69รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบนล่างครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด8ชุดครับมาลุ้นกันครับว่า8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับนี่คือข้อมูลในชุด2ตัวครับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับทุกท่านครับท่านอย่าไปตั้งความหวังไว้ที่ในชุด4ตัว3ตัวมากเกินไปครับท่านควรมองไปที่ชุด2ตัวครับในชุด2ตัวโอกาสที่จะตามสูตรตรงตามสูตรเป็นไปได้มากที่สุดครับ ส่วน FC เก่าๆท่านได้ติดตามมาบ้างแล้วก็คงจะจับทางถูกครับตัวเลขหวยลาวพัฒนาครับ ในชุด 2 ตัวนะครับ ทั้งบนทั้งล่างมีโอกาส ตรงสูตรมากที่สุดครับ ก็ขอย้ำให้กับ FC ได้เข้าใจครับ ท่านอย่าไปตั้งความหวัง ในชุด 4 ตัวมากเกินไปครับ อย่าตั้งความหวังไว้มากเกินไปชุด 4 ตัวและ 3 ตัวครับ ขอให้ มาอยู่ที่ชุด 2 ตัวมากกว่าครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลนะครับ จะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ FC ทุกท่านครับ โปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตร หรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ ในงวดประจำวันที่ 30 กันยายนครับ FC ทุกท่านครับท่านใดถ้าโชคดีแล้วอยากจะให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้นะครับ นี้เป็นช่องทางที่ให้ FC นะครับช่วยสนับสนุนเป็นเพื่อจะได้ให้เป็นกำลังใจแอดมินจะได้คิดค้นคำนวณหาตัวเลขดีๆ เด่นๆ มาลงคลิปให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไป สำหรับ FC ที่ได้ให้การสนับสนุนมาครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ให้การสนับสนุนมาขอให้ท่านเฮงๆปังๆทุกๆงวดนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอ FC ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ